คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองมาติดตั้งตัว Zentyal นะแล้วก็มา config ตัวไฟล์ Sharing นะครับ คือสร้างเป็นโฟลเดอร์ส่วนกลางเพื่อที่จะให้แชร์ข้อมูล ภายในองค์กรนะครับ คือก่อนอื่นเราต้องมาดาวน์โหลดโปรแกรมก่อนนะครับ เข้ามาอย่างที่ตัว Zentyal นะตัว Zentyal มีทั้งแบบฟรีและแบบไม่ฟรีนะ แต่ผมจะใช้ตัวฟรีนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Community นะครับ ก็ดาวน์โหลดตัวนี้มาเลยนะ แล้วก็ดาวน์โหลดลงมานะครับ ซึ่งผมดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราดาวน์โหลดแล้วเราก็ไป write ใส่แผ่นหรือว่าเราไป write ใส่ตัว USB ก็ได้นะครับ แล้วก็เราก็เตรียมเครื่องแล้วก็บูตจากแผ่นหรือว่าบูตจาก USB ก็ได้นะครับ แล้วก็จะเริ่มทำการติดตั้ง นะ พอเราบูตเสร็จมันก็จะเรียกนะครับ เรียกจากแผ่นนะ ก็เลือก English นะครับ เลือกตามผมเลย เลือกตัวบนนะ คือถ้าจะทำ RAID ให้เลือกตัวล่างนะครับ ตัวนี้นะ ถ้าเราจะให้มันสร้าง partition ของมันเองเลย แบบ auto ให้เลือกตัวบน Language นี่ให้เลือกเป็น English ครับ แล้วก็ เลื่อนลงมานะครับ เป็น Other นะ เลือกเป็น Asia Enter นะครับ เลือกก็คือกดเครื่องหมายลูกศรขึ้นลง เลือกลงไปที่ Thailand ครับ ตรงนี้ไม่มีให้เลือกประเทศไทยก็ Enter เลยนะ แล้วก็ประเทศไทยก็จะขึ้นมานะครับ คีย์บอร์ดแล้วก็ Enter ครับ แล้วก็ คีย์บอร์ด Layout นะครับ ก็ Enter นะครับ เป็นไทย <coughs> ตรงนี้ก็ Enter เลยนะครับ อันนี้คือ host name นะครับ ผมจะใช้ค่า default เลยเป็น Zentyal นะ ถ้าใคร ทำเพื่อที่จะแชร์ไฟล์นะครับ หรือว่าในองค์กรเนี่ย ผมแนะนำให้ตั้งชื่อที่มันสื่อแล้วกันนะ เพราะเวลาเครื่องลูก เห็น name มันจะได้รู้ว่าเป็น File Server File Sharing นะครับ กด Tab นะครับ แล้วก็ไปที่ Continue แล้วก็ Enter แล้วก็สร้าง user นะ ผมจะสร้าง user เป็น boy z ก็คลิกเครื่องหมาย ลูกศรลงมาแล้ว continue แล้ว enter นะครับ ใส่ password นะครับ แนะนำให้ใส่ password ที่มันมีตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่อักขระแล้วก็ตัวเลขนะครับ เครื่องหมายลูกศรลงมาแล้วก็ enter ใส่ซ้ำอีกรอบหนึ่ง เครื่องหมายลูกศรแล้วก็ enter รอสักครู่ก่อน แล้วก็ มันจะขึ้น time zone เป็นเอเชียบางกอกนะครับ ก็ yes แล้วก็ enter ช่วงที่รอนะครับ ท่านใดสนใจวิดีโอ training นะครับ สามารถที่จะเข้าไปที่ theconfig.me ได้เลยนะ พิมพ์ตามนี้เลย แล้วก็ไปที่วิดีโอ training นะครับ ก็ไปดูรายละเอียด ซึ่งผมมีวิดีโออะไรบ้างจัดจำหน่ายนะครับ หากสนใจก็สามารถที่จะ สั่งซื้อได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ finish แล้วนะก็กด continue นะ หลังจากนั้นก็รอให้ระบบบูตขึ้นมาใหม่นะ เดี๋ยวเราไปตั้งค่าเบื้องต้นกัน เมื่อ restart แล้วนะก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะ ก็ให้เราไปตั้งค่าเบื้องต้นนะครับ โดยคลิกตรงนี้ Advanced เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็ Accept ตรงนี้นะ ให้เราล็อกอินเข้าไป ล็อกอิน User กับ Password ที่เราสร้างตอนติดตั้งนะครับ ตรงนี้ให้ติ๊ก Continue เลยนะครับ ทีนี้ผมจะทำเป็น File Sharing นะครับ ผมต้องติ๊กตรงนี้นะ Domain Controller and File Sharing ตรงนี้ หลังจากนั้นก็ให้ install นะครับ ก่อน install เนี่ยมันจะโชว์มาก่อนนะครับ ว่าจะติดตั้งตัวไหนบ้างนะครับ พวกนี้มันจะเป็นค่า default มันจะติดตั้งมาให้เลยนะ แล้วก็เลือกแค่ตรงนี้ แล้วก็อีก 4 ตัวเป็นค่า default จากนั้นให้ install ให้ continue ครับตรงนี้ แล้วก็รอนะครับ รอสักครู่ ทีนี้ก็ให้ config ตัว interface นะครับ interface type เราจะใช้เฉพาะภายในก็ติ๊กตรง internal นะครับ แล้วก็ next ตอนนี้เป็น DHCP อยู่นะ เดี๋ยวผมจะตั้งเป็น static นะครับ ส่วนเบอร์ IP เนี่ยต้องเป็น IP network เดียวกันกับตัว router ด้วยนะ เพราะเวลาเราจะอัปเดตแพ็กเกจอะไรเงี้ยมันก็จะเชื่อมต่อออกไปข้างนอกได้นะครับ เราเตอร์ผมเป็น .1.1 นะครับ อันนี้ผมจะตั้งเป็น .1.50 แล้วกันนะครับ Gateway ผมชี้ไปยังที่ตัวเราเตอร์นะครับ Domain name ผมใส่ 8.8.8.8 นะแต่ว่าถ้าทำ Domain Controller ระบุแบบนี้ไม่ได้นะครับถ้าท่านใดสนใจการ setup Domain Controller ด้วยนะครับ ก็ผมมีวิดีโอ training จำหน่ายนะ ก็คลิกใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ในเคสนี้ผมจะทำเฉพาะตัว File Sharing อย่างเดียวนะ ผมไม่ทำ Domain Controller ผมไม่ join domain เข้ามานะครับ หลังจากนั้นก็ให้ next ครับ ตรงนี้ <coughs> เดี๋ยวผมตั้ง <coughs> domain controller นะครับ ตั้งโดเมนนะ แต่ว่ายังแต่ผมไม่ได้ สอนวิธีการ setup นะครับ อันนี้แค่ตั้งชื่อ โอเค แล้วก็ finish ครับ แล้วก็โอเคนะ รอสักครู่ครับ ช่วงที่รอนะครับ ท่านใดสนใจวิดีโอ training นะครับ สามารถที่จะเข้าไปที่ theconfig.me ได้เลยนะ พิมพ์ตามนี้เลย แล้วก็ไปที่วิดีโอ training นะครับ ก็ไปดูรายละเอียด ซึ่งผมมีวิดีโออะไรบ้างจัดจำหน่ายนะครับ หากสนใจก็สามารถที่จะ สั่งซื้อได้เลยนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไป go to the dashboard นะ ซึ่งตอนนี้เรา set up เบอร์ IP แล้ว ของผมเป็นคือ 192.168.1.50 นะครับ ถ้าเราเข้าจากเครื่องอื่นนะ access เข้ามาผ่าน <coughs> เว็บเบราว์เซอร์นะครับ ก็ให้ระบุเบอร์ IP แล้วก็ระบุ พอร์ตด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ access เข้ามาจากเครื่องอื่นแล้วกันนะครับ ผมก็ใช้ Chrome นะครับ ก็ระบุไป 192.168.1.50 นะครับ ระบุพอร์ตด้วย 8443 นะ อันนี้ก็ส่วนนี้ก็เป็น HTTPS นะครับ Enter แล้วก็ขั้นสูงนะ ก็ไปยังตรงนี้นะครับ แล้วก็ ใส่ user password enter นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมมาทำ File Sharing นะครับ เดี๋ยวอัปเดตตรงนี้อัปเดตค่อยอัปเดตทีหลังนะครับ ผมยังไม่อัปเดตแล้วกัน เพราะว่าผมใช้ทำเฉพาะ File Sharing นะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมไป create user ก่อนนะครับ user and computer manage เพื่อที่ให้ล็อกอินเข้ามาไปที่ user ตรงนี้ครับ คลิกเครื่องหมายบวก user 001ผมตั้งเป็น 2 user แล้วกัน add เข้าไป แล้วคลิก user ตรงนี้ บวกอีก เป็น user 002 นะครับ Add เข้าไป ผมมี 2 user แล้วนะครับ ทีนี้ผมไปสร้างโฟลเดอร์ ตรงนี้นะครับ ไปสร้าง File Sharing คลิกตรงนี้ แล้วก็ add เข้าไป ผมตั้งว่า public data แล้วกันนะครับ คือทำข้อมูลส่วนกลางนะ ก็พิมพ์ตรงนี้ให้เหมือนกันนะครับ <coughs> แล้วก็ติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ guest access ตรงนี้ add เข้าไป นะครับ แล้วก็ save แล้วก็ save นะครับ โอเคนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้ผมลอง browse เข้าไปดู back back นะครับ แล้วก็ระบุเบอร์ IP ไป 50 นะครับ enter ทีนี้ให้เราใส่ user 001 ก็ได้ 002 ก็ได้นะครับ นี่ผมทดสอบ 001 แล้วกันนะครับ แล้วก็โอเค เราจะเห็นเนี่ย public data ขึ้นมาแล้ว อันนี้เป็น home directory นะ อันนี้คือ public data home directory เราสามารถกำหนด ขนาดได้นะครับ ว่าจะให้ใช้ข้อมูล ส่วนตัว พื้นที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้เราก็สามารถที่จะ <coughs> สร้างได้ ลบได้ นะ สร้างได้นะครับ ลบได้นะ ลบได้นะครับ Home Directory ก็สร้างได้ลบได้เหมือนกัน แต่ตัว Home เนี่ย เราสามารถที่จะไป กำหนดได้นะครับ เดี๋ยวผมไป User and Computer ก่อน Manage นะ User ตรงนี้ เครื่องหมายรูปดินสอ สามารถกำหนดได้ตรงนี้คือ 500 เมกนะครับ ถ้าให้เรา1กิกเนี่ยเราก็ จะ 1,000 เมกนะครับ ก็สามารถใช้พื้นที่เฉพาะ Home Directory นะ ก็ได้เท่านี้นะครับกำหนดโควต้ามัน ส่วน Public Data แล้วแต่ความจุของ Hard Disk ของเรานะครับ อันนี้คือเป็นการทำ File Sharing บน Zentyal นะครับ ก็ไม่ยากนะ ลอง เอาไปทำดูนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ